อันนี้คือพื้นที่ชั้นลอยขับเคลื่อนด้วยล้อรถพ่วงกับรถ มองข้ามนี้ไปได้ไงครับรถบ้านนะครับท่านผู้ชม อัปเดต ที่สร้างบ้านน็อคดาวน์ครับของอาณาจักรสักทอง ปี 2024 แล้วนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ชมตัวอย่างบ้านอันไหนบ้างนะครับ <laughs> เนี่ยลูกค้ามาดูกันครับเรื่อยๆครับเพราะว่าที่ตั้งของที่สร้างบ้านน็อคดาวน์ที่นี่โดดเด่นมากๆนะครับใกล้ๆเส้นทางหลักเลยนะครับ เข้ามาดูตัวอย่างบ้านได้เลยนะก็มีลูกค้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ก็ช่างประจำโครงการนะครับ ล้างมือหน่อยปะ
เฮ้ยผมไปทำผมเพิ่งมาได้2
คุณ
วันไปทำ
วันนี้จะดูบ้านหลังไหนได้บ้างอ่ะ
โอ้ได้ทุกหลังครับ
ทุกหลัง
ก็ที่นู่นกำลัง
ใช่มั้ง <laughs> อาจจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนตัวบ้านเอาไปประกอบกับหลังอื่นนะครับอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนอีกชิ้นส่วนหนึ่ง โอ้โหนี่เราเดินมา มองข้ามนี้ไปได้ไงครับอันนี้คือเป็นดีไซน์ใหม่เป็น รถบ้านนะครับท่านผู้ชม รถบ้านฟังก์ชันจะมีอะไรบ้างมันก็จะกระทัดรัดมีห้องนอนครับแล้วก็ห้องน้ำไปดูภายในนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
โครงเหล็กเชื่อมมาแล้วใช้ล้อรถแล้วก็เลยเรียกรถบ้านครับเป็นรถบ้าน
อ๋อ
ไปทำร้านค้าก็ได้
มันหลังใหญ่จังพี่คือจะเน้นขับเคลื่อนไปหรือว่าเน้นไว้ตั้งอยู่เฉยๆ
ที่นอนก็ได้ ไปตั้งเฉยๆครับแต่สามารถเลื่อนใส่ล้อแล้วก็มันจะเป็นรถลาก
ท่านผู้ชม หลังนี้คือสไตล์รถบ้านแต่ว่าเขาคงจะคือมันหลังใหญ่อ่ะ
ครับ
ก็อาจจะเอาไว้ตั้งอยู่กับที่แต่ว่าเลื่อนเคลื่อนได้นะครับ
เวลาเราจะย้ายไปไหนเราไม่ต้องยกไงใช้ล้อลากไปเลยรถลาก
ล้อลากไปเลยโครงสร้างเหล็กเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ครับ
ผสมผสานกันระหว่างไม้สักทองหรือเปล่าหรือว่าเหมือนเป็น
ไม้สักทองทั้งหมด
ทำไมมันดำๆอ่ะพี่
ไม้สักทองสไตล์วินเทจคือใช้ ลมควัน
อ๋อ
แล้วเวลาเดี๋ยวก็ใช้ลูกหมูปัดไอ้ใช้แปรงลวดปัดแล้วก็สาดแลกเกอร์เข้าไปโอ้สวยมากเนี่ยสไตล์เนี่ย
สุดยอด <laughs> สุดยอด
สไตล์มากเลย
ยกนิ้วให้
แต่ยังไม่จบเฉย
อันนี้เดี๋ยวคงมาดูเบื้องต้นก่อนกำลังสร้างเนาะถ้าผมเองว่างเมื่อไหร่มาดูทันก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าก็ได้ดูกันนะพี่
ครับครับ ครับ
แล้วข้างในมีอะไรบ้างครับฟังก์ชัน
ฟัง
ต้องไปถามช่างดวงไหมหรือพี่
ครับครับครับช่างโด่ง
โอเค
ใช่
เดี๋ยวเพราะว่าพี่เขาก็มีงานต่ออยู่แล้วก็เขาดูแลอีกหลังหนึ่งดังนั้นเราไปถามกับช่างที่เขาดูแลโดยตรงเลยว่ามันเป็นยังไงข้างในเนาะฟึบนี่ โอ้โหนี่ ก็จะเน้นแนววินเทจนะครับ เป็นรถบ้านที่เอาเป็นเหมือนทำ food truck ได้ไหมเนี่ยโอ้มันใหญ่มากครับ เป็นรถบ้านที่อลังการงานสร้างนะครับ จะบอกว่าเนี่ยคุณโด่งเรานะครับ น่าจะเป็นแบบว่าทำได้หลายแบบมากๆนะครับ เรือนไทยมั่งสไตล์โมเดิร์นมั่งนะครับ
ครับ
เป็นรถบ้านมั่งนะครับ คือเราก็จะ ติดตาม พี่โด่งเรานี่แหละนะครับ เพราะว่าทำได้หลายอย่าง เขาทำอะไรผมก็ทำได้พี่โด่งบอก <laughs> ก็เลยได้ทำหลายหลังนะครับ <laughs> อันนี้คือบ้านรถบ้าน
บ้านรถก็ทำ ใช่
เดี๋ยววันนี้จะขอรบกวนทำงานไปคุยไปเนาะ
เน้นครับ
เอ้าแล้วเคลื่อนย้ายยังไงมันหลังใหญ่ขนาดนี้แบบว่า
ก็
ใส่หัวลาก
ใช่เอารถโฟวินลาก
อ๋อ ก็คือเน้นเคลื่อนย้ายไปจังหวัดไหนก็ได้ ขับไปพักผ่อนที่ไหนก็ได้แต่มันใหญ่มากครับ
ใช่ ไปเที่ยวในข้างในมีห้องน้ำห้องนอนข้างบน
เป็นเหมือนรถพ่วงเลยท่านผู้ชมต้องประมาณนั้นแหละคนต้องมีหัวลากขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่ เตียงนอนชั้นล่างชั้นบนมีตู้เย็นครับ
ครับ แสดงว่างานยักษ์เลยนะครับ คือไม่ใช่รถบ้านธรรมดาไง มันใหญ่ แบบว่าติดตั้งอยู่กับพื้นที่ ฟิกเลยก็ได้นะครับ หรือเคลื่อนย้ายก็ได้ เพราะว่าเขาจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับตรงนั้นนะ
เทเลอร์
อ๋อเทรลเลอร์เอาไว้สำหรับเคลื่อนย้ายได้เลย ทรงบ้านก็จะเป็นกี่ห้องนอน หนึ่งห้องนอน
ก็ตรงนี้จะเป็น
ครับ
ที่นอนด้วยครับ
โอ้สวยสวย
ก็ดึงออกมาก็จะเป็นที่นอน
แล้วไม้สักนี่แน่นมากครับท่านผู้ชม
นี่เป็น
รถบ้านหลังนี้หนึ่งสองสองที่นอนใช่ไหมครับ
ครับชั้นบนมีที่นอนมีตู้ผ้า
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นไปดูก็ได้ครับ
แล้วก็ดาดฟ้า
ตอนนี้เราขึ้นมาภายใน รถตรงนี้แล้วนะครับ รถบ้านนะครับเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลานะครับ ครบครันนะครับ ในตัวบ้านเองก็จะมี ตู้ built-in เก็บข้าวเก็บของมีโซฟามานั่ง หรือปรับเป็นที่นอนก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างบนยังมีที่นอนอีกนะท่านผู้ชม อันนี้คือรถนะครับจะบอก ก็ทำ built-in เป็นเคาน์เตอร์ให้แล้วก็ตู้นะครับอ๋ออันนี้เขาดีไซน์ให้เป็นแบบ พับอย่างนี้ท่านผู้ชม แล้วก็น่าจะมีขาตั้งปั๊บก็วาง เป็นครัวแล้วมีที่วางของได้เลยนะครับ ที่วางแก้ววางจานนะครับก็สุดยอดครับดีไซน์ดีมากครับ แล้วก็เป็นตู้ชั้นลอยนะครับอันนี้ ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมนะ ส่วนห้องน้ำก็จะกระทัดรัดพอดีพอดีเลยนะครับ เขาทำเป็นไซส์ให้พอดีกับ เหมือนกับเป็นห้องน้ำสำเร็จนะครับ ที่เราสามารถไปซื้อได้ตาม ที่ขายทั่วๆไปนะครับ เป็นสุขภัณฑ์ชั้นนำก็จะมีประมาณนี้ให้ ซื้อมายกมาติดตั้งได้เลยครับ โอ้นี่ดีไซน์นี่คือบริเวณด้านล่างนะครับ เนี่ย จะมีเป็นตู้เก็บของจะบอกว่านี่คือรถนะครับรถบ้านนะครับ โอ้ติดตั้งแอร์ตรงนี้เลยครับตัวโซฟาไม้เราจะปรับเป็น bed เป็นเตียงนอนก็ได้นะครับแล้วมีตู้เปิดปิดได้นะครับเก็บของด้านล่างอีกทีนึง ตรงไหนด้านหน้าพี่โด่งอันนี้ที่พี่โด่งอยู่คือด้านหน้าของรถใช่ไหมพี่ คร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าเขากำลังสร้างผมเองก็เพิ่งมาเห็นก็มารีวิวซะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูชั้น2กันนะครับ กว้างด้วย ถือว่า โล่งๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะยืนไม่ได้สุดศีรษะนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงด้านบนบ้านเป็นชั้นลอยนะครับ แล้วมันต้องค่อยก้มออกนะครับ อันนี้คือระเบียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเราไปติดตั้งเป็นพื้นที่พักอาศัยแล้วก็น่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งชมวิวได้อันนี้คือตัวหลังดาดฟ้า ไปดูข้างล่างกันต่อ ฮะ นี่เลยครับ ก็ได้ดูคร่าวๆไปแล้วอยากดูตอนที่มันสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปติดตั้งในพื้นที่ที่เราดูได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือย้ำเป็นบ้านเขาเรียกว่ารถบ้านจะมีจุดเชื่อมต่อนะครับสำหรับพ่วงรถ ขับเคลื่อนย้ายบ้านหลังนี้ได้นะครับพื้นที่ใช้สอยถือว่าอาจจะเป็นขนาดที่จำกัดนิดนึงแต่ว่าฟังก์ชันของตัวบ้านเองเนี่ยครบครันนะครับบริเวณ ภายนอกบ้านนะครับ เนี่ยครับ เคลื่อนย้ายนะครับจุดเชื่อมต่อเนี่ย เป็นพ่วงรถไปเลยครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่โซนนี้ครับห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ตัวบ้าน ก็จะเป็นสีประมาณนี้ เนี่ย เราก็ใส่ล้อรถเคลื่อนย้ายได้ครับนี่ล้อรถ โอ้สุดยอดเจ๋งๆดีไซน์ดีมากครับ บ้านอาณาจักรสักทองยังเป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านชั้นนำนะครับที่สร้างบ้านได้หลายแบบแล้วก็ฝีมือดีนะครับส่วนราคาก็หลักแสนไปถึงหลักล้าน2 3 4 ล้านก็ได้นะครับ ยังไงขอกำลังใจนิดนึงนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้ที่สนใจอื่นด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญคือถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยหรือกดติดตามเนี่ยก็ติดตามได้เลยนะครับเผื่อว่า มีการอัปเดตในคลิปถัดๆไปก็จะได้ทันเวลาในการรับชมนะครับ ถ้าจะดีคือให้กดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับ การติดตามอยู่เรื่อยมานะครับสำหรับช่องsuntolaoก็ พบกันใหม่ EP หน้าว่าจะมีอะไรมานำเสนอเพิ่มเติมนะครับ EP นี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับ